ค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เสี่ยวเหยเกยฮัก พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เก่าแล้วก็เข้ามาใหม่ สำหรับมื้อนี้นะคะแอดจะ สรุป ตัวเลขแนวทาง ล็อกลาวพัฒนาของเจนาง เทิงสองโตเทิงสามโตเนาะค่ะเนาะ เทิงสองโตเทิงสามโต วังแรงหันได้คุยกับเอ่อแม่ครัว แม่สินแม่ครัวปูสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นโทรมาถามว่าเจนางตัวเลขแนวทางอัน ลาวพัฒนาแม่เอ่อเจนางคือเขาดีแท้ มาคุยกันว่าได้ตัวใดเพิ่นก็เลยบอกว่า เอ่อมี เอฟ ซี ใจดีผู้หนึ่ง มื้อวันจันทร์เพิ่นบอกว่ามาหา เลขก็ออกหาเก้า ของมื้อวันพุธเพิ่นบอกว่าศูนย์ว่าซั่นท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่าศูนย์เม็ดเดียวว่าซั่น เพิ่นบอกว่าศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์นะคะ ถ้ามาศูนย์ได้ ก็คือ ศูนย์แปด ศูนย์แปดก็ศูนย์สองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวที่สิมาได้ ห้อยศูนย์เก้าก็มี ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์สอง ถามว่าระหว่างศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์สองนี่ชนตัวใด ชนศูนย์แปดตัวเดียวไหม ถ้ามาศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามาศูนย์ ถ้ามาศูนย์ จะเป็นศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์สอง แต่ว่ามันชนศูนย์แปดตัวเดียวเม็ดเดียว ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์นะคะ เอ่อ ตามที่แอดได้นัดหมายกับท่านผู้ชมว่า มื้อนี้นะคะ แอดจะพาท่านผู้ชมมาชมตัวเลขแนวทาง ชุดสามตัวเนาะค่ะเนาะ ชุดสามตัวยี่สิบสี่ชุด ยี่สิบสี่ชุด เน้นให้พร้อมเด้อเจนางเน้นให้แน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นแน่นอน สิแถมเหมือนชุดสี่ตัวไปน้ำพร้อม แถมชุดสี่ตัวไปน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะมามึงไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง มันจะมี แปดสอง แปดเก้า เลขเลขบนตังก่อน เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เก้าสอง อันนี้คือบนนะคะ หลักร้อย หลักร้อยมีเจ็ด มีแปด มีเก้า มีสอง เจ็ดแปดเก้าสอง ชนตัวใด เจ็ดแปดเก้าสอง หลักร้อยชนเก้า เจ็ดแปดเก้าสอง เอาหลักร้อย แปดกับเก้า เจ็ดแปดสอง เจ็ด แปดเก้า เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเก้าสอง ตัวน้อยก็ขยายมือเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แปดแปดสอง แปดแปดเก้า เจ็ดเอาเริ่ม แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดสอง ตัวน้อยก็ขยายมือเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเล็กก็ขยายเอานะคะ ถ้าเขียนตัวใหญ่ก็คือมันหล่นจอ เก้าแปดสอง เก้าแปดเก้า เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เก้าเก้าสอง สองแปดสอง สอง แปดเก้า สองเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดสอง สองเก้าสองเอาท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะ <coughs> หลักร้อยเน้นไปที่แปดกับเก้า หลักร้อยไปเน้นไปที่แปดกับเก้า ถามว่าตัวเลขแนวทาง สิเน้นตัวใด เน้นตัวใด เดี๋ยวเราค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเน้นตัวใดดี วันพุธ อันนี้คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ แปด แปดสองกับเก้าแปดสอง แปดแปดสองกับเก้าแปดสอง เอามันชนสองตัว ชนสองตัวกับกันไว้ ถ้าบ่มั่นใจ จัดตัวละบาทเบิดโหลดก็ได้ แต่ว่าตัวเลขแนวทาง อันนี้คือชุดเน้น เน้นอันนี้เลี่ยงมาตามความสำคัญนะคะ ความน่าจะเป็นสูงคือแปดแปดเอ้ยแปดสองแล้วก็ลงมาแปดเก้า ตัวเลขแนวทางตามนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถามว่าเน้นตัวใดเจนาง เน้นแปด แปดสอง กับเก้า แปดสอง ชุดสี่ตัว ศูนย์แปดแปดสอง ศูนย์เก้าแปดสองเอาสองชุดแค่นี้พอ อย่างละสองชุด ผล ผลสิเป็นตัวใดเอา ท่านผู้ชมคะมึงตามนี้นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่ผ่านมาแอดก็เสียดายคือกัน ดูสี่ห้าเก้า เก้าสี่ห้า ห้าเก้าสี่ ถ้าบ่เอาตามที่แอดเน้นว่า เอ่อเน้นตัวใดจัง ท่านผู้ชมจัดเลย ตัวละบาทก็ได้ จัดเลยตัวละบาทก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมือนี่ก่อน เอาท่านผู้ชมขาตามนี้ละ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอย่าลืมแชร์ออกไปด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดตัวเลขแนวทาง ชุดสามตัวนะคะชุดสามตัว ถ้าเดินถ้าเดินต่อ ท่านผู้ชมก็มีเฮ นะคะ ตัวเลขแนวทาง เฮ็ดตามสูตรกับท่านผู้ชมค่ะ เอาชุดสามตัว มีทั้งหมดยี่สิบสี่ชุด ยี่สิบสี่ชุด ตัวละบาท ก็เบิดยี่สิบสี่บาท ถ้าตัวละสองบาท ก็เบิดสี่สิบแปดบาทเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมสิเห็นสมควร จัดไปนะคะ แอดก็หาข้อมูลมาฝากท่านผู้ชม ได้เพียงส่ำนี้นะคะตามสูตร สูตรสามสูตร ขอดปั้นคักแล้ว นะคะ เอ่อตัวเลขแนวทางที่เพิ่นบอกว่าเที่ยวที่แล้วเพิ่นว่าห้า มันมา ห้าเก้า เที่ยวนี้เพิ่นว่าศูนย์ มันสิเป็นศูนย์บนหรือศูนย์ล่างแค่นั้นเอง สิเป็นศูนย์บนหรือศูนย์ล่างแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าศูนย์ ศูนย์บนบ่มี น่าจะเป็นศูนย์ล่าง อาจจะเป็นศูนย์ล่างเอ้าจังใดก็บ่แน่นอนก็ต้องชมค่ะพิจารณาเอา <coughs> พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ